ฟอร์ด77ตู้แอร์นะครับ ตัวรถใบดัน คันนี้เอาไป145,000ติดตั้งเทอร์โบมาแล้ว145,000ครับ ราคาเบาๆ ขายตามสภาพนะ เพิ่งมาเมื่อเช้าเลย มาแล้วก็ลงเลยนะฮะ ดันโชว์เลย ปั๊มโมมาแล้วใส่เทอร์โบมาแล้วนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ประมาณนี้เลย มาถึงยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เรามาดูรถก่อนนะครับ ที่ลำนารายณ์ชัยบาดาลลพบุรี 145,000ตัวรถใบดัน สภาพไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ใช้งานได้ มา ต่อ ครับลองเข้ามาดูรถก่อนนะครับ เป็น77นะ ติดแอร์ยกตู้ใส่ติดแอร์มาแล้วนะครับ เจ้าของเก่าเขาทำมา แล้วก็ใส่เทอร์โบโมปั๊ม สำหรับใครที่สนใจลองเข้ามาดูนะครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีฮะ มาเดี๋ยวลองดันดูอีก เดี๋ยวให้ไปดันกลับมาดันจากนี้กลับมาหน่อย เสียงเทอร์โบหวานๆอยู่นะฮะ 145,000นะครับ ใครหารถไปใช้งานฮะแต่ต้องไปเก็บสภาพเอาเองนะ ล้อหน้า16ล้อหลัง30เป็นเขาใส่ตู้แอร์มานะฮะ ฝุ่น มาอีกร้อยหนึ่ง นะประมาณนี้นะครับ77นะ ฝากไว้ด้วยนะครับรถไถฟอร์ด 5077 145,000 บาทครับ 0822388443 ครับ